วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นในหน่วยนะคะที่1ใน วิชานาฏศิลป์เราเรียนศิลปะกันไปแล้วใช่ไหมคะเราเรียนศิลปะหมดกันไปแล้วต่อไปเราจะเรียนนาฏศิลป์กันนาฏศิลป์ในหน่วยแรกนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวพื้นฐาน การเคลื่อนไหวพื้นฐานเนี่ยในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆของนักเรียนเนี่ยเคลื่อนไหวร่างกายโดยการทำอะไรบ้างลูก เราเคลื่อนไหวร่างกายโดยการทำอะไรบ้าง
เดิน
เดินอะไรอีก
วิ่ง
วิ่งทำอะไรอีก
กิน
กินข้าวจะนั่งจะนอนจะยืนเนี่ยถือว่าเป็นการอะไรหมดเลย เคลื่อนไหวใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันเนี่ยว่าจะเช็ดเหงื่อเช็ดหน้าเขียนหนังสือนี่เคลื่อนไหวไหมเคลื่อนไหวนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราต้องเคลื่อนไหวกันอยู่แล้วไม่ว่าจะกระโดดจะวิ่งเล่นอะไรใช่ไหมคะรับประทานอาหารคุยโทรศัพท์ออกกำลังกายนะคะนักเรียนสามารถดูไปพร้อมๆกับครูได้นะลูกตอนนี้เราถึงหน้า134กันแล้ว
134
การเคลื่อนไหวเนี่ยก็มีทั้งการเคลื่อนไหวเลียนแบบธรรมชาติแล้วก็การเคลื่อนไหวเลียนแบบมนุษย์เรามาดูการเคลื่อนไหวเลียนแบบธรรมชาติก่อนอย่างเช่นในภาพในหน้า135เห็นไหมเป็นรูปต้นไม้เห็นไหมเห็นไหมด้านบนรูปต้นไม้กับเด็ก
ต้นไม้โดนลมพัด
รูปต้นไม้โดนลมพัดกับเด็กผู้ชายเลียนแบบใช่ไหมเลียนแบบต้นไม้ทำไงเอ็นไปข้างๆใช่ไหมเหมือนโดนโอ้ฉันเป็นต้นไม้ฉันโดนลมพัดอย่างนี้นะคะ
ช่วยด้วยฉันไม่แข็งแรง
ช่วยดู โอ้โหฉันไม่แข็งแรง ต่อไป เขาบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวเลียนแบบคนเลียนแบบคนเนี่ยก็มี ทั้งเลียนแบบกิริยาท่าทางนะคะแล้วก็เลียนแบบอาชีพเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ยนะมาดูก่อนนะแรกเป็นการเคลื่อนไหวเลียนแบบกิริยาท่าทางอย่างเช่นคนกำลังแลอย่างนี้คุ้มตาทำอะไร
เต้นพายเรือ
โง่พายเรือเอามาดูดีๆ กำลังทำอะไร
ทำอาหาร
ทำอะไรทำอาหารแล้วทำอะไรอีกเนี่ย เดาดิเดาดูดิทำอะไร อันนี้ทำอะไร อาบน้ำใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกันดูนะคะอย่างที่สองการเลียนแบบคนเนี่ยก็มีทั้ง กิริยาท่าทางแล้วนะลูกก็ยังมีเกี่ยวกับการประกอบอาชีพด้วยอย่างเช่นถ้าครูน้ำตาลทำแบบนี้ ครูน้ำตาลทำอาชีพอะไร เป็นอะไรช่าง เป็นช่างตัดผมถ้าครูน้ำตาลทำงี้เป็นอะไร เป็นทหาร
ถ้าทำแบบนี้หนึ่งอ่านหนังสือเลย
และถ้าหากว่าคุณครูน้ำตาลทำแบบนี้
เป็นหมอ
เป็นคุณหมอนะคะเราเรียนแบบอันนี้คือเรียนแบบอาชีพนะคะต่างๆต่อไปการเคลื่อนไหวเรียนแบบคนในแต่ละวัยคนในแต่ละวัยมีทั้งวัยเด็กวัยชราวั
วัยรุ่น
ยรุ่นใช่ไหมถ้าหากคุณครูน้ำตาลทำแบบนี้
พูดพอดีเลยวัยรุ่นอ่ะ
แวบแวบแวบแปลว่าคุณน้ำตาลเป็นอะไร
ทารก
เป็นเด็กทารกใช่ไหมหรือว่าคุณตาทำอย่างนี้
ชลา
โอ้ ทำไมชราเป็นคนชรานะคะ
ชลาคืออะไรเหรอ
ชราก็คือ คนสูงอายุ ผู้สูงอายุ นะคะอันนี้ก็เป็นอันนี้ไงเขายกภาพเขายกตัวอย่างภาพมาเห็นไหมภาพแรกเห็นไหมคะว่าเขากำลังทำไมปิดปิดปิด เป็นตำรวจอะไรด้วย
ตำรวจจราจร
ตำรวจจราจรเห็นไหมเด็กผู้ชายทำท่าอะไรอ๋อ
จราจร
ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่สองนี่หน้าในหน้า 135
คนชราคนสูง
คนชราหรือคนสูงอายุนั่นเองทีนี้มาดูการเคลื่อนไหวเรียนแบบสัตว์กันบ้างนะคะโห สัตว์เนี่ยมีการเคลื่อนไหวแบบไหนบ้างกระโดดใช่ไหม กระโดดมีอะไรบินแล้วก็วิ่งใช่ไหมคะ แล้วก็สัตว์เลื้อยคลานนี่เขาก็ต้องทำไมคลานใช่ไหมอ๋อเต่านะแล้วก็การว่ายน้ำอย่างเช่นมาดูสัตว์ที่เคลื่อนไหวโดยการกระโดดอย่างเช่นอะไร
กบ
มีอะไร
กีตาร์
กบมีอะไรอีก
จิงโจ้
จิงโจ้อะไรอีก กระต่าย อันนี้คือสัตว์ที่ทำไมเราสามารถเรียนแบบท่าทางกระโดดได้ใช่ไหม ต่อไปสัตว์ที่บินได้เกี่ยวกับเคลื่อนไหวกัน นกอะไรอีกผีเสื้อ แมงปออินทรีเพื่อนบอกอินทรีโอ้เก่งมากอะไรอีกนกฮูกแมงปอ ค้างคาวได้ไหม
ได้
ได้ โอเคค่ะต่อไปการว่ายน้ำเคลื่อนไหวแบบการว่ายน้ำ ปลาอะไรอีก
เต่า
ฮะ เต่าเลื้อยคลานเต่าเป็นคลาน
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งได้อะไรอีกปลาหมึกได้ไหมว่ายน้ำไหมได้อะไรอีก
ปลาวาฬปลาวาฬฉลามฉลาม
เป็น อย่างนี้เป็น ฉลามโอ้ ปลาวาฬก็ได้ถูกต้องต่อไป สัตว์เคลื่อนไหวโดยการเลื้อย
งู
เลื้อย อ๋อ เลื้อยนะคะ
จิ้งจก
จิ้งจกเนี่ยเขาจะอยู่ในประเภทคลานเห็นไหมคลานคลานอย่างเช่นอะไรตุ๊กแกก็ได้จิ้งจกก็ได้อะไรอีกคลาน เต่าหมานี่จะทำไมแล้วหมาทำไมแล้ว
เดิน
วิ่งหรือเดินใช่ไหมเขาจะมีกี่ขา
สี่
สี่ขานะคะ
ก็มีสี่
แมวได้อีกอะไรอีกที่วิ่งได้มีสี่ขาม้า เสือ ยีราฟได้ไหม ช้างมีสี่ขาวัว ถูกเนอะเสือชีต้าได้ทีนี้เราลองมาดู ตัวอย่างการเคลื่อนไหวในหน้า137หน้า137เห็นไหมเขาเรียนแบบอะไรกบใช่ไหมคะ เรียนแบบกบแล้วก็เรียนแบบสุนัขเห็นไหม สุนัขมันมีกี่ขา
สี่
สี่ขาแต่คนเนี่ยมีกี่ขา เขาก็เลยใช้แขนใช้มือสองข้างเนี่ยกลายเป็นขาหมาใช่ไหมด้านล่างนะคะ
เอามือกับเท้า
ใช่ต่อไปมาดูเรียนแบบปลาเห็นไหมปลา เนี่ยนอกจากท่านี้แล้วเนี่ยทำท่าอะไรได้อีก
ปี
นักเรียนคิดว่าทำท่าอะไรได้อีก
ว่ายน้ำ
เนี่ยนอกจากท่านี้แล้วทำท่าไหนได้อีก
แล้วก็กระโดด
อย่างนี้ได้ไหม ปลาเป็นปลาเราเป็นปลา
ปลาทำอย่างนี้ได้
ทำท่านี้ก็ได้ ทำได้หลายท่านะ ต่อไปการเคลื่อนไหวเรียนแบบยังไม่จบมีคนแล้วมีเรียนแบบคนแล้วมีเรียนแบบสัตว์แล้วก็มีเรียนแบบสิ่งของ
กุ้งก็
ทีนี้มาดูเรียนแบบสิ่งของนะคะในหน้า138อย่างเช่นเป็นเก้าอี้เห็นเด็กผู้ชายคนนี้เป็นเก้าอี้เปล่า เขาก็ทำยังไงเขาทำตัวเองเป็นเก้าอี้ใช่ไหมเขาก็ย่อตัวลงนะคะเหมือนแบบว่านั่งได้นั่งตรงตักตรงนี้ได้นะคะเป็นเก้าอี้ อีกคนนึงเป็นอะไร เป็นสะพานนี้ก็คือเรียนแบบสิ่งของนะ ถ้าหากว่าอยากเป็นโต๊ะถ้าเราอยากเป็นโต๊ะเราทำไงดี
อีกคนเป็นปลา ปลาอะไรวะ ปลาอะไรอ่ะ
เป็นทำไมก้มลงไปเลยใช่ไหมเอาไปสี่ขาเหมือนโต๊ะอ๋อโอเค ต่อไป การแสดงนะคะประกอบเพลงเดี๋ยวเราจะมาลองร้องประกอบเพลงกัน มาดูในหน้า139เขามี การให้เราเนี่ยลองช่วยกันคิดว่าเราจะเต้นเพลงประกอบเพลงกอไผ่เนี่ยอย่างไรกอไผ่นี่เป็นอะไรธรรมชาติหรือสัตว์หรือคน เป็นธรรมชาตินะคะดังนั้นเราจะมาเรียนแบบธรรมชาติในเพลงกอไผ่กันนักเรียนร้องพูดตามครูนะกอเอ้ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ไอ้ตั้งใจตั้งใจอย่างงงงอมคนแก่เลย
ตุงตัง
โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง
โดนลมไม้ร้องเพลงน่าฟัง
ฉันรักรักกอไผ่จัง
ฉันรักรักกอไผ่จัง
ช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็น ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็นได้ลมเย็นก็ได้ ต่อไปนักเรียนลองช่วยกันคิดกอเอ๋ยกอไผ่เราจะทำท่าไหนดี กอไผ่ทำไงชูมือขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็มากอไผ่นะคะทำตัวเป็นไผ่ก่อนโดนลมไหวร้องเพลงน่าฟังมันโดนลมไหวเราก็ควรทำไงโอ้ยเอียงตัวซ้ายขวาใช่ไหมโอ้ยฉันเป็นกอไผ่ ฉันรักรักกอไผ่จังทำไง เพื่อนโอบกอดอย่างนี้ใช่ไหม ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็นทำไง ทำไงทำท่าไหนดีอ๋อเพื่อนบอกทำอย่างนี้นี่บังไว้บังไว้ให้มันเป็นร่ม โอเคทีนี้เราจะมาเต้นกันเพลงนี้ ทำท่าพอไม่ต้องยืนไม่ต้องยืนนั่งกับโต๊ะนั่งกับที่นะคะเอาใหม่ กอ เอ้ยกอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟังน่ารักฉันรักรักกอไผ่จางช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็นเอียงนิดหนึ่ง <laughs> โอเค ต่อไปเพลงนี้ นักเรียนคิดว่าเพลงช้างเนี่ยเรียนแบบอะไร เรียนแบบอะไร ช้างเป็นอะไร ช้างเป็นอะไรเป็นคนเป็นสัตว์สิ่งของ เป็นสัตว์นะคะ เคยร้องไหมช้างช้างช้าง อ๋อช้างช้างช้าง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างโต
ตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาว
ไม่บ้า ยาวมาตัว
งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาวทำไงช้างทำไงทำหน้าช้างไง ช้างบางคนทำอย่างนี้ใช่ไหมช้างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช้างช้างมีงวงใช่ไหมเราทำมือเราเป็นงวงนะคะ งา
ผมเป็นช้างผมเป็นช้าง
ช้างมันตัวโตไม่เบาเราจะทำมือใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวเอานิ้วมาเป็นเขี้ยวอะใส่งวงเรียกว่างามีหูชี้มาที่หูมีหูมีตาหางยาว ต่อไป เดี๋ยวคุณครูน้ำตาลนะคะจะให้นักเรียนเนี่ย เรียนแบบ ของอะไรก็ได้มาอย่างหนึ่งเรียนแบบอะไรก็ได้อย่างเช่นอาจจะเรียนแบบคนกิริยาท่าทางของคนและเดี๋ยวจะให้เพื่อนเนี่ยมาเดากันว่าเรียนแบบอะไร เรียนแบบคนแล้วก็อาจจะเรียนแบบสัตว์ก็ได้แล้วแต่เราคิดและเดี๋ยวให้เพื่อนเดาว่ามันตรงไหมแล้วก็เรียนแบบสิ่งของนะคะคิดทุกคนคิดห้ามบอกเพื่อนห้ามบอกเพื่อนคิดของตัวเองไว้เดี๋ยวคุณตาเรียกทีละคนแล้วเดี๋ยวคุณตาจะให้คะแนนโอเคไหมโอเคนะคะ